เขาหาถามหาปอเปี๊ยะอยู่ ปอเปี๊ยะ ไอ้ทีนี้เรียกปอเปี๊ยะน้ำจิ้มบ๊วยแล้วปอเปี๊ยะอยู่นี่ครับ โอ้ย
ก็จะจะเอาออก เราจะเอาออกให้เนี่ย
เอ๊ะตุ้ยหนุ่ย นี่อยู่นี่
สวัสดีครับ
เขาปะเก็บแฟนคลับพี่พี่พี่เตพี่นิวอะไรพวกนี้พี่ออฟเข้ามา
ฮะ
แฟนคลับพี่เตพี่นิวพี่ออฟพี่กันเขาเข้ามา
อ๋อสวัสดีครับ
เขาเรียกน้ำจิ้มบ๊วย
ฮะ
เขาเรียกน้ำจิ้มบ๊วย
เรียกมึงอ่ะ
เออเรียกยายปอเปี๊ยะ ไวรัลไวรัลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่คนดูเยอะจังอะ
ฮะ
คนดูเยอะจัง
ขี้สงสัย
บ้านดาวใหญ่กว่านี้ดูดูดาว
สวัสดีปอเปี๊ยะเออสวัสดีครับมานั่ง
ครับ
นั่งอยู่คนละที่ผมนั่งนู่น
ใช่ครับ
ไม่วันนี้แต่งหน้าไวจัง
ก็จะโดนตัดค่าตัว
หัวใจใหญ่จัง
ไอ้เหี้ยเสร็จพอดีเลยสองทุ่มสิบ นะนะทำไมวันนี้เสร็จก่อนนะ
สวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีทุกคนเลยไอ้นม
นั่งกันอยู่คนละที่เดินมาหาแล้วนะ ไม่ได้ ต้องจุ๊บกันหน้าเวทีครับ
อะไรนะ
เขาบอกจุ๊บจุ๊บแต่จุ๊บหน้าเวทีเดี๋ยว
ผมจับหางมันด้วย
ใช่ผมแลกลิ้นกันเลียหู
ไอ้แลกลิ้นกับแลกเหรียญเนี่ยเหมือนกันไหมวะ
ไอ้ถ้าแลกเหรียญน่ะมันหยอดตู้
ไม่ใช่ดู
โอ้โห ไม่ได้เลยถ้าถ้าเวลาโดนใครจับ
จะกินน้ำ
ถ้าเวลาโดนใครจับแล้วมันมันจะสะดุดมันไม่ได้ ไม่ได้เลยใครจับแล้วมันดัง เออส่งให้ก็ไม่เล่น
ถึงว่าข้างบ้านผมก็โทรมาร้องเรียน
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเขาวิ่งอะไรจังจังเลยเขาบอก
นั่นแหละทั้งคืนเลยเมียเมียฉัน ไม่เอานะลบออกเดี๋ยวนี้นะห่างตาไม่ชอบ
ไม่ล่ะ
ไม่ชอบ
ดวงละหมื่น
มีมีใครให้ผมเขียนไหมฮะ
ดวงละหมื่น
ดวงละหมื่นเลยเหรอ มีมีใครให้ดวงละหมื่นไหมจะว่าส้นตีน
ไม่ได้เดี๋ยวต้องเป็นดาว ออนอันนี้
ไม่ใช่ดู
ไม่ได้เลยแล้วคิ้วจ้องจะกระดกอยู่เรื่อยเลย
กระดกเหรอ
ไอ้เหี้ยเขายักษ์ทำไมตามันโปนจังวะ
มันดูมันดึงขึ้นไปด้วย
อ๋อก็ดูนั่งกับพี่แอฟปะ
ไม่โดนไม่ได้
พี่บอยบอกพี่บอยดูได้เลย เฮ้ยกับแล้วข้อเท้า
นั่นแหละมันยาวลงไปข้างล่าง
ผมบอกพี่บอยอ่ะบอยดูได้เบลเลย
บอย
ไม่ไปไหนเลย
พื้นอะไรอ่ะมันไอ้นี่มันตึง
ไม่ใช่มันหื่นไงตอนนี้
ตอนไหน
ไอ้เปิดประตูน้ำเปิดประตูลมอ่ะ
ดีอ่ะมีโอกาส มีโอกาสอีก แต่แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบนี้มันไปบ่อยไม่ได้
มีมาอะไรอีกไหมจ๊ะ
แต่ว่าจะปาร์ตี้กับเขาผมไปได้ แต่ว่าวันนั้นไม่ไหว
แต่เรา ไม่ไหว ก็ถึงบ้านตีสามกว่าแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว
นี่แล้วไม่อยากบอก
เอาโน้ตหัว
ไอ้เหี้ยหน้ามันเหี้ยกว่าจานในเวลามันจะยิก <laughs> ไอ้เหี้ย
แล้วคนที่ยังไม่โดนสักรอบล่ะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มคลายแล้ว ปอเปียะชอบมานี่ไงนี่ไงเขาแฟนคลับ พวกแฟนคลับพวกพี่ๆน้องเขามา
ปอเปี๊ยะมึงไง
ก็แฟนคลับพี่พี่ออฟพี่ออฟพี่กันอะไรพวกเนี้ยอ่าเห็นไหม
แต่หัวใจไปไม่ สุดหนักสุดหน้าแล้ว
แฟนคลับพี่ออฟพี่กัน ไปติดตาม
เขาเล่นอย่างนี้ไหม
โอ้เฉามาแล้วเนี่ย ไปติดตาม ปอเปียะยังฮะ ช่อง ภาษาไทยดาวตลก น้อง เต๋า
ต่อไป
อโนไทย
ก็ไม่รู้ต่อไป
จะเป็นจะเป็นหนุมานอ่ะ
นี่ครับ
จะเป็นหนุมานอ่ะ
หลังต้องเกิด
ไอ้เหี้ยทำไมไม่นี่วะ <laughs> เนี่ย
ตัดคิดได้แล้ว
อ่า
ติดต่อเจอกีตาร์ให้มั่งเลย
แต่ว่าผมผมไปติดตามพวกพี่ๆเขาอ่ะ ผมหาช่องพวกเขาไม่เจอว่ะมันมีหลายช่องเกินอ่ะ
ใช่
ไอ้พวกช่องช่องพี่ พี่ออฟพี่กันพี่เตพี่นิวอะไรเงี้ย น้องเบบีสวัสดีครับ
นี่ครับ
ดีจังเลยโอ้ให้ผมดีดนะครับผมได้ขนาด
น้องแบงค์น้ำจิ้มไก่
มันก็เกินไปผมต้องดีดแล้วครับ
<laughs> ไม่หรอก
อะไรนะหกโมงเช้าถึงบ่ายสามก็โอเค
ให้ผมดีดยังไงไหวครับ สองพันห้า สองพันห้าร้อยพวงผมจะไม่ดีดได้ไงครับ ถามจริง
อะไรอีกอะโดนเตือนอีกแล้วดูดิ ใจร้ายมากทำไมถึงโดนเตือนอะถ่ายอย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าอันนี้ป่ะ
นะเยี่ยวไม่ออกอะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยจริงๆทั้งคืนเลย มีช่องไปคิดยัง
เดี๋ยวกูจะไปเล่นหน้าเวที มึงเจอ
น้ากล้าจับผมก็กล้าเล่น อ่ะจริงๆน้ากล้าจับผมกล้าเล่น
พี่คิดพี่คิดพี่คิดเก่ง
มีคนถามว่าอะไรยิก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 
พี่คิดเนี่ยโคตรเก่ง
ถามอะไรยิกยิก
พี่คิดอ่ะ
พี่คิดแล้วก็พี่อาร์ม
พี่คิดรุ่นน้องพี่ คิดยี่
กูเรียกเขาพี่
ผมก็เรียกเขาพี่
เขาก็เรียกกูพี่อีกที
เหมือนกัน เขา เขาคิดว่าเราสามสิบกว่าแต่จานจานสามสองพี่เต๋าสามสองผมยี่สิบเก้า
เขานึกว่าเราเด็กกว่าเขา
ผมอายุ อายุเท่าเขาเลย
เก่งเก่ง
พี่อาร์มเขาได้เป็นไอ้นี่อะไรนะ อะไร perfect
ไอดอล
ไม่ใช่
Perfect Man
perfect man ทำได้ทุกอย่างคิดก็เก่งครับคิดเก่ง แป๊บเดียวเอง
ร้องเพลงอะไรนะ
ร้องเพลงเพราะ
เพราะว่ารักวากด้วยวาก ที่ที่ว่ามึงจะเอามาทำเพลงมึงอะ รักจุงเบยอะใช่ไหม
รักนะตัวเอง รักเขาหรือเปล่า รักจ้า ไม่บอกว่ารักจุง ได้ เฮียเพื่ออะไรวะ ไม่วันนั้นเขานั่งดูพี่คิดร้อง แล้วเขาบอกว่า มึงมึงไม่เอารักจุงเบยมาทำเป็นล็อกอะ จะร้องไงอะ
นะ
ระแวงรักทำได้ปะ
เราเองรัก
รักเขาอยู่
รักเขาอยู่เขาไม่รู้ว่าเรา
ไม่เท่าอ่ะไม่เท่าอ่ะ
ตัวแกล้งแบงค์เด็ดพี่เป้า วันนี้เขาขอเพลงสอนพระราม
เอาวันนี้เล่นเหรอ
เขาขอเพลงสอนพระรามอ่ะแต่ว่า
แม่ครับมีรางวัลแค่เปล่า
เขาอยากให้ร้องเป็นล็อกอะ
ล็อกแบบวาก
วัก และ
แม่น้องวันนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย พระทาน
ยังไม่ได้ถวายสังฆทาน สนุกสนุกครับ
เขาเก่งทุกคนเลย
เขาเก่งมาก โอ้ยโดนเตือนแล้วคนลดเลย
ใช่มันจะถูกจำกัดเฮ้ยหายแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ผมกดเข้าไปไงผมกดเข้าไปรับรับทราบแล้วอะแล้วมันก็กดออก
ปวดสี่อ่ะ
ขอพิถา คู่จิ้น ขอ
คนไลฟ์สดผมงง
ขอพิถาคู่จิ้นเบลตาต้องเจอออฟกันสักเรื่อง
ทำหล่อๆแล้วเราจะได้มาลัยห้าร้อย
เอาสิ
ไม่แต่ว่าเราไม่ได้คนเดียวว่าเราจะมาได้มันค่อยๆรวมๆมาก็ได้นะ
เอาเลย
วางนิ่งเลย ยังเจอเกมไหมอ่ะ
เอาเลยเอาเลย บอกพิถา
อะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
พวงมาลัยจ้าพวงมาลัย พวงมาลัยร้อนๆค่ะ
พี่เต
เฮ้ยเรามีตัวกรองด้วยเหรอ
พี่เตมีตัวกรอง ตัวกรองถ้ามัน
กรองข้อความเหรอ
อ่าแล้วเราก็อนุมัติให้เขาได้
ไหนอ่ะ
มาลัยเย็นๆไหมครับ
เบลได้ถ่ายรูปกับพี่กันไหมถ่ายครับลงไปแล้วถ่ายรวมที่มีพี่คิดอยู่ด้วย
พี่เจโนไม่ได้ถ่ายรูปกับใครเลย
ให้ถึงสามพันไปเลยมาถึงพันนี้
ใช่ปะ
เราเกรงใจเขานะ
พี่โก้ให้ไปเลย
ผมไม่ได้ถ่ายแค่สองคนเองอะพี่สิงโตกับพี่พี่นิวอะหาเขาไม่เจอ
บอกวันนี้หลอนจริงๆไม่สงสัยว่าคืออะไร
<laughs> ก็ มันจะมีปุ่มอยู่
อ๋อมันเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
มันจะมีปุ่มอยู่
กดได้กดแล้วมันจะเป็นไง
เออ
กดปุ่มแล้วดังเลย
เปล่า
อันนี้คุณสามารถคุณโดนจะโดนเต็มได้
โน
นะโทรศัพท์ขึ้นหน่อยเดี๋ย
ไม่ไม่ไม่เคย
อ่ะ
อ่านั่นแหละอ่านะลองกดดู
อ่ะดูแล้ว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 มันจะเป็นไงนะ
ใช่ เนี่ยพอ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 มันปล่อยแล้วมันก็หยุด
อ่า
ใช่
อะไร
อีกอีกนิดนึงใกล้แล้วใกล้แล้ว
ใกล้โดนเตือน
ใกล้เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ในโทรศัพท์ยังไม่มี
วันนี้ก็เจ็บคอ
รูปตัวเองยังไม่มี
บอกพิธาเลยบอกพิธา
เบล
เอาเบลเต่าไปเล่นเรื่อง
เฮ้ยกูคุยกับพิธาเลยเนี่ย
พิธาพิธาไม่ใช่พิธา
โอ้ไม่
ในคอนขำจนปวดท้องเลยขอบคุณครับ
ใกล้เบล
ลอยพี่มันลอยอ่ะ
ไม่รู้
มันมันนัดกันมันนัดกันอ่ะแต่พอมาเล่นจริงๆแล้วมันไหล
เขา เหมือนเหมือนเขามีหน้าอกกันเนาะเป็นแบบว่าคนที่แบบว่าหน้าอกกว้าง
เท่าที่ผมดูนะ พี่
เอวแต่เอวไม่มีเลย
พี่นิว พี่นิวจะใหญ่ใหญ่มาก
ใช่หน้าอกกว้าง
แล้วก็พี่เตก็มี พี่เตก็มีพี่เตจะไหล่กว้างอกกว้าง
เหมือนเขาเล่นกันนะเนาะ เหมือนเขาเล่นกล้าม
ครับ
เล่นเล่นเล่นช่วงหน้าอกอ่ะ
ใช่แต่เอวไม่มีเลย
ตอนนี้อาการเราอ่ะ
พี่ออฟเนี่ยไม่มีหน้าอกนะแต่ไหล่กว้างข้างบนใหญ่อ่ะ
แต่ว่า หายไปแล้ว
เหมือนแบบใหญ่กว้างเลยแต่ข้างล่างเล็กเพียวเลยอ่ะ
เล็กหมดเลยครับ ออฟเล็กทั้งเล็กหมดเลยครับ เห็นตัวใหญ่ๆใช่เห็นตัวใหญ่ๆเล็กหมดเลย
ไม่มีเลยเหรอ
<laughs> เล่นได้เลยนะโหอยากเล่นมากเลย
เอาเลยเลยอะไรก็ได้
มาเลยเทมาเลยผมพร้อมอยู่แล้ว
เอ้ยเขาเป็นอย่างนี้จริง พี่กัน พี่กันตัวเล็กสุดครับ
ตัวเหมือนกระรอก ตัวเล็กแค่นี้
โอ้ย เหี้ยแต่เขาก็ล่อผมก็หมัดหมาเลย ใส่ชุดเท่ากันเฮ้ยเขาใส่ชุดเราอะเขาเล็กกว่าเราอีกนะเขาหลวมนะ
ขอตัวเล็กขอตัวมินิอ่ะ
ไอ้ยาอายุเท่ากูกู ตกใจ
พี่กันนะนะ
เออ
เขาดูแบบเด็กแบบ
เขาเดี๋ยวนี้เขาไม่ได้ทำรายการในนี่แล้วนะไม่นักร้องหลังกำแพงแล้ว
อันนั้น กัน กันตนา เราต้องเลี่ยงไงถ้าเราพูดชื่อตรงเราอาจจะโดนได้เราต้องเลี่ยง
ตลกมึงไม่ได้แล้วอะไรกันไอ้นั่น
เขาตัวเล็ก ตัวเล็กๆแค่นี้
นิ่งไว้นิ่งไว้
กันเอวนิดเดียว น่าจะเล็กกว่าผมอะเพราะเขาใส่ของผมยังหลวมเลยอะ ผมผมเอวสามสิบ
อ่า ตัวเขาแค่นี้
ไอ้นั่นน่ะ <laughs> หัวใจ หัวใจเขาใหญ่มาก
หมายถึงหน้าหน้าเท่ากัน
ใช่ ไอ้อ๋อจ๋าจ๋า พูดแบบปะปี
เกิดสามหกก็ปีนี้โนจะสาม
สาม
สามสิบสามแล้วอ่ะ
ผมสามสิบ นี่ผม
ก็แก่เดือนเนี่ย
ผมห่างจากจานสามปี
หน่อยนึงก็จะครบสามพัน
เกิดพศอะไร
สามห้า
ใช่สามปี เกิดสามแปดผมเกิดพศเดียวกับพี่คิดเลย พี่คิดแซมมี่อายุเท่าผมเลย แต่ว่าพวกเขาจะแก่เดือน
อีกหน่อยเดียวเองเราก็
กันกันตัวแค่นี้
ห้าร้อยพวงเองเราก็จะ
ชุดเขียวไม่ซักครับ ผมจะเก็บไว้ ผมไม่ซัก เพราะน้ำหอมเขาหอมมาก
ปีนี้ต้องการสามใช่เขาบอกว่าเขาสามสอง ก็คือเท่ากัน เท่ากันในไม่กี่เดือน
จะไม่ซักเลยชุดไม่ซักเลย น้ำหอมเขา